Document I just want to give document for new reporter or something. Everyone come and help you right now. All the Thai newspaper news ฐานะเพื่อนคนหนึ่งอะนะคะที่มาช่วยเพื่อนค่ะ ก็เพื่อนๆก็ได้ร้องเรียนมานะคะว่ามีการโกงหน้ากากกัน 170 ล้านนะคะ เพราะฉะนั้นคือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินคดีไปแล้ว แล้วเรื่องมันเงียบไปค่ะ เอมมี่ก็เลยมาช่วยในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างเรื่องหน้ากากนี่นะคะ ก็จะมีการส่งไปที่กองทัพประเทศอะไรนะคะ
สวิตเซอร์แลนด์
กองทัพสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งเราก็เลยมองว่ามันเป็นหน้าตาของประเทศด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเขา believe Thai people นะคะ ก็แต่สิ่งที่เขาได้รับมันคือการโกงการเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้เอมี่ต้องออกมาช่วยเพื่อนในวันนี้ค่ะ
ช่วยเล่าที่ไปที่มาหน่อยครับว่าการโกงมันเกิดขึ้นยังไง
โอเคเรื่องทั้งหมดอะค่ะ
ครับ ในผมพิษณุพงศ์โชคข้องแก้วมูลนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ณวันนี้ผมได้นำคุณเอเรียนนะครับ มานำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการโกงหน้ากากอนามัย170 ล้าน โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับอยู่ที่บริษัทสยามสวิสเทรดดิ้งเป็นผู้สั่งซื้อสินค้ากับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ แล้วทีเนี้ยมีการวางมัดจำกัน 170 ล้าน หลังจากการที่วางมัดจำไปแล้วนะครับเรามีข้อตกลงกันว่าจะมีการส่งมอบสินค้าแต่เจ้าของบริษัทและก็บริษัท ผู้รับออเดอร์ไม่มีการส่งสินค้าให้นะครับ
หมอมายามาขึ้นอีก
แล้วทางเราก็ได้นำผู้เสียหายเข้าไปร้องเรียน ไม่ใช่ว่าปปง.ที่เดียวทั้งสำนักนายกรัฐมนตรีและก็สภาผู้แทนราษฎร และก็ยังเดินเรื่องต่อนะครับณวันนี้เรามาที่ปปง.นะครับผมต้องการที่จะนำเรื่องราวตรงนี้มาเผยแผ่ให้ประชาชนทั่วไปรับทราบว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันมีความไม่ชอบมาพากลตรงนี้ผมอยากจะให้ผู้เสียหายนะครับกล่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้สักนิดนึงนะครับผม
You for all come to here. Yeah, the story, it's more than 1 year ago, we get the order from Swiss Army, and we found a supplier in Thailand, the company KPPM. They offer us 30 million three-layer mask. And in fact, in that time, I'm very happy, I Swiss people and I live in Thailand and I like Thailand and can do for both countries something good. Then we make the contract with KPPM and we transfer the money in. First money we transfer to Sweden and then $5.4 million in April to Thailand. And after that, according to the contract, have to become the delivery.
อือฮึ
No come, nothing come, no mask come. We try to talk with them, we get no feedback.
And then I like end of the year, I like to talk again and to solve the problem.
อือฮึ
No answer. We go there to the office. The Kun Kwan not talk with us. They speak, she not there. Then I speak, okay, she can call me. We can never come something. And then in January, we go to the police. To now, nothing happened.
โอเค ค่ะเขาก็บอกว่าเขารู้สึกตอนแรกนะคะเขาได้มีการโอนเงินนะคะแบบถูกต้องตามกฎหมายให้กับทางบริษัทนี้นะคะ170 ล้านเพื่อที่จะส่งหน้ากากไปที่กองทัพนะคะแต่ทีนี้ปรากฏว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็เลยได้มีการไปแจ้งความนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆเขาชอบเมืองไทยรักเมืองไทยมากแล้วเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ
ทำไมเราถึง
แล้วก็เขาบอกว่าเขาแจ้งความไปแล้วแล้วก็เรื่องทุกอย่างมันเงียบเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะให้คนไทยช่วยเขา
แล้วตอนนี้ผู้เสียหายเป็นยังไงบ้างครับ ไอ้ผู้ที่โกงไปอะครับผม
อ่ะ
ตอนนี้ณเวลานี้นะครับผู้เสียหายก็ยังใช้ชีวิตปกตินะครับไม่รู้ร้อนรู้หนาว ยังอยู่ในสังคมไฮโซ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบดีมากครับผมแต่ย้อนกลับมาคือผู้เสียหายเองศูนย์ทุกอย่างไปณเวลานี้ก็ถึงต้องมาร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้แหละครับ
อันนี้คือคนโกงเขาเป็นไฮโซหรือเขาเป็น
อย่าเรียกว่าไฮโซเลยครับก็ประมาณ กำลังจะเป็นไฮโซ นะครับผมประมาณนั้นครับ
ทำไมเราถึงไว้ใจแบบว่ายอมที่จะโอนเงินแบบหลักร้อยล้านให้กับบริษัทเนี้ยค่ะเขามีความน่าเชื่อถืออะไรยังไงบ้าง
ก็ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขา believe เป็น Thai people ค่ะเขาเชื่อในคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้สิ่งตอบแทนกลับมาแบบนี้
แล้วเขารู้จักกับบริษัทนี้มาก่อนไหมคะ
And you know in this company before?
No, I not remember the company. I visit them and she show me that, tell me she traveling around the world and she remember all the factory, Kun Kwan, and her husband, he worked for UNO.
Oh, you know his husband?
Yes. No, I don't know him. I never see him.
อ่า
And she showed me also he read a book. So for me, look all trustable. We check also the company, and the company all okay, in fact. And yeah, after that,
เดี๋ยวให้ภรรยาพูดดีกว่า
we get bad experience.
โอเคค่ะนี่เป็นภรรยาของเขานะคะ
ค่ะก็ตามเป็นกองทัพสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สั่งผ่านบริษัทสวิสยามเทรดดิ้งนะคะ คือบริษัทเรานะคะ คือโอเค เราเชื่อใจไว้ใจเพราะว่าเราอยู่เช็คบริษัทเขาด้วยเหมือนที่คุณเอเดนพูดนะคะ คือเขาก็มีตัวตนมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทีนี้เขาก็บอกเราว่าเขาเดินทางไปทั่วเหมือนที่คุณเอเดนพูดอะ มีหน้ากากเรียบร้อย30 ล้านชิ้นที่เราจะสั่งนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเดือนแรกอะครั้งแรกที่ส่งเงินไปบล็อกของนะคะ ที่ประเทศ
ไม่เป็นไร
แล้วทีนี้ก็ไม่ได้แล้วที่เดือนที่2คือเดือน เมษานะคะแล้วก็เลยโอนเข้าบริษัท KPPM 5.4 ล้านเหรียญค่ะ จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ของสักชิ้น แล้วในสัญญาบอกว่าภายใน5วันจะได้ของ
ค่ะก็บอกให้บอกอะไรทาง
ครับ
โน้นไหมคะ
บอกคนที่โกงเรา
อืม
บอกคนที่
ไปครับ
ครับผม
โกงอะค่ะ
เพราะในเมื่อเขายังใช้ชีวิตยังสุขสบายแต่เราต้องเอาเงินส่วนตัวจ่ายไป170 ล้านเราอยากจะบอก
ให้คุณเรเดียนพูดดีกว่าไหมคะ
นี่เดี๋ยวคนนี้มาเป็นตัวแทนทางผู้แทนราษฎร
ให้ตัวแทนพูดดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านสสพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับ กับเรียนได้เปิดประกอบกิจการอยู่ที่พัทยานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่ผมเองเนี่ยได้รับทราบปัญหาของเขาเนี่ยรู้สึก พูดตรงๆว่าเขาไว้วางใจคนไทยนะฮะที่มาประกอบธุรกิจในครั้งนี้นะครับ แล้วเหตุผลที่เขามาในวันนี้เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมจากคนไทยเนี่ยฮะว่าเขาเองของผู้ที่เป็นคู่กรณีกันนะครับค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตาในสังคมนะครับเป็นถึงผู้จัดการประกวดนะครับแต่ขออนุญาตไม่พูดไม่เอ่ยนามนะครับก็ขอให้เป็นในขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะครับในครั้งนี้เขามองว่าการที่ผู้ที่มีหน้ามีตาในสังคมเนี่ยมาทำกระทำกับเขาแบบนี้นะฮะเขาไม่แน่ใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่นะครับเขาเลยมาร้องกับทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปปง.สำนักนายกหรือทุกที่ที่เขาสามารถที่ร้องได้เพราะหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานต่างๆนะฮะและอยากจะวิงวอนสื่อนะครับว่าครั้งนี้ที่ได้มีการแถลงข่าวกันเนี่ยเราอยากจะให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่กระทำแบบนี้ ได้เห็นนะครับว่าการที่เขาทำอย่างนี้เรื่องอาจจะไม่ได้เงียบนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่รอจับตาดูอยู่นะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้ทำในครั้งนี้มันเกิดผลกระทบกับผู้ประกอบกิจการซึ่งเขาเองเป็นชาวต่างชาติและไว้วางใจคนไทยที่อยากจะมาประกอบธุรกิจนะครับถ้าครั้งนี้เกิดความเสียหายผมเชื่อว่าผลกระทบโดยรวมเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้ววันนี้เราเป็นคนไทยหน้าตาของคนไทยเนี่ยก็เสียหายไปด้วยนะครับจึงอยากจะฝากสื่อทุกท่านนะครับช่วยติดตามเคสนี้นะครับแล้วก็ขอให้เป็นกรณีตัวอย่างและอย่าให้เกิดกับใครอีกนะครับ
กระบวนการทางกฎหมายต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะฮะทางผู้เสียหายเนี่ยได้ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ดำเนินคดีไปแล้วแต่เนื่องจากระยะเวลาเนี่ยกว่า8เดือนแล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้านะฮะมีการจับแล้วก็ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ส่งยื่นอัยการซึ่งทางผมเองก็ให้ทีมกฎหมายเนี่ยช่วยดูว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนนะครับในส่วนไหนที่สามารถที่จะดำเนินการได้หรือทางหน่วยงานต่างๆเนี่ย จะสามารถอายัดหรืออายัดทรัพย์ไว้ก่อนได้ไหมเพื่อที่ดูแลในเรื่องของการนำเงินเข้า ออกบัญชีนะฮะเพื่อที่ว่าไม่ให้เงินเนี่ยมันรั่วไหลไปไหนหรือตรวจสอบเส้นทางการเงินอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ขอให้เป็นในเรื่องของหน่วยงานในการจัดการอีกทีหนึ่งครับ
อย่างนี้ ให้พยาตอบนะคิดว่าเราจะได้
ตอบเลยครับ
คนไทยช่วยกัน
ส่วน ตัวเราก็หวังว่าอยากได้คืนทั้งหมดนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคืนเราเท่าไหร่เรายังไม่รู้แต่เราคิดว่าเราอยากได้ทั้งหมดเลย <laughs> จำนวน
แต่หลังจากเกิดเรื่องไปเขาได้ไม่ติดต่อเราไหมครับผมหรือไม่ติดต่อเลย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เขาไม่ติดต่อกลับมาเลย
เขาไม่คุยด้วย
เขาไม่คุยด้วยค่ะ
ค่ะเขาบล็อกเขาแบบไม่ทั้ง message ทั้งอะไรทุกอย่าง
เขาไปออฟฟิศเขาครั้งหนึ่งคุณเอเดียนไปค่ะแต่เขาคนในออฟฟิศก็บอกว่า ตัวเจ้าของเองนี่ไม่อยู่ค่ะ เสร็จแล้วแกก็กลับบ้านแล้วก็อีเมลไปรอบนึงค่ะเขาก็ไม่คุยด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เลยมั่นใจว่าเขา คงโกงเราแล้วล่ะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องไปแจ้งความ เพื่อดำเนินคดีค่ะเพื่อ ให้ตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะช่วยเราหรือแม้กระทั่งทีมงานเราที่นี่สื่อมวลชนทุกคนนะคะ ฝากด้วยนะคะขอฝากช่วย ยังไงดีอ่ะ
ช่วยหนูด้วย
ช่วยเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค
เขาพูดเรื่อง